และวันจ่ายของตรุษจีนปีนี้ก็เป็นวันเดียวกับที่เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส สอง นะครับ ผู้ค้าต่างก็คาดหวังว่าการจับจ่ายจะคึกคักนะครับ เพราะว่าคนไหว้ตรุษจีนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วยครับ ทีมข่าวไปสำรวจบรรยากาศการค้าที่ตลาดยิ่งเจริญย่านสะพานใหม่นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่เริ่มขายสินค้าเกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีนก็เริ่มเอาของมาวางจำหน่ายกันแล้วไม่ว่าจะเป็นไก่ต้ม เป็ดต้ม ผลไม้ ขนมไหว้และกระดาษไหว้ ผู้ค้าบอกว่าบางครอบครัวเริ่มไหว้บรรพบุรุษช่วงตรุษจีนก่อนถึงวันไหว้จริงนะครับ จึงเตรียมของมาไหว้กันตั้งแต่สัปดาห์นี้ และคาดหวังว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคจะดีขึ้น เพราะว่าดูจากบรรยากาศการจับจ่ายตั้งแต่ต้นปีดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งช่วงวันจ่ายตรุษจีนที่ตรงกับวันที่รัฐบาลจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็น่าจะยิ่งดีขึ้นเพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มหลักครับที่ไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีครับ
ใช่แต่ร้านสำหรับร้านพี่นะแต่ที่อื่นพี่ไม่รู้นะตั้งแต่ปีใหม่มาพี่ดีขึ้นแต่ก่อนปีใหม่อย่างเงียบมากแต่ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะดีขึ้นนะคะ
หมายถึงการขายของเรามีคนมาจัดกระเช้า
ใช่ค่ะจากกระเช้าซื้อของดีขึ้นกำลังเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงกับปีที่แล้วที่ผ่านมาที่ผ่านมามันจะเงียบใช่ไหมคะแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าดีขึ้นแต่พี่ว่าน่าจะดีปีเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
ปีนี้มองว่าจะดีขึ้นไหมคะอย่างอย่างสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงตรุษจีนแล้ว แล้วก็เงินหมื่นรอบสองผู้สูงอายุเนี่ยจะเริ่มเริ่มจ่ายวันจันทร์ได้แล้ว
ค่ะ จ้า
เรามองประเมินคาดหวังยังไง
อืมถ้าได้เงินหมื่นพี่คิดว่าจะดีนะเพราะว่าผู้สูงอายุนี่เขาจะต้องไหว้บรรพบุรุษใช่ปะล่ะเขาก็ต้องเอาเงินตรงนี้มาซื้อแต่เขาเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่ได้มาซื้อแต่เนี้ยเขาน่าจะได้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาจับจ่ายเขาต้องไหว้บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าดี
ขณะที่ทางผู้สูงอายุที่ได้เงินหมื่นแน่นอนแล้วนะครับ ก็ต่างดีใจครับ เพราะว่าตรวจสอบแล้วได้รับสิทธิ์ ก็จะได้มีเงินไปใช้จ่ายแล้วก็เป็นต้นทุนค้าขายด้วยครับ
เช็คสิทธิ์แล้วอ่ะได้ ลูกสาวบอกแม่ได้ได้
เป็นไง
ไม่เป็นไร แต่ยังไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรก็ดีใจนะ ดีใจได้มาจะได้แจกลูกแจกเต้าไปมั่ง เอาไปใช้กันนะลูก แล้วจะไปซื้อของกัน
อ๋อก็ไหว้ค่ะ ก็ต้องซื้อในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเองใช่ไหมก็ต้องซื้อของใช้จ่ายใช่
ต้องมาใช้เอามาใช้ใน ซื้อของไหว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ต้องใช้ ต้องใช้อะก็ยังดีที่เรามามาเป็นเหมือนกับทุ่น รายจ่ายของเราไปด้วย มาช่วยมาช่วย